เปิดประตูมิติไง โอ้เลือดมาอีกตัวแล้วไปขุดมาจากหลุมไหนเนี่ย มา โกวาหนวดเฟิร์มด้วยอุ้ยโอ้ยกลับด้าน นี่ไปลากมากี่ศพแล้วคะเนี่ยหมีเลือด ซอมบี้วิ่งหนี
ผีนั่งขี้อยู่
เสียงอะไรอะ
เลี้ยงกบครับเลี้ยงกบครับ
กบครับ กบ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 ตด สวัสดีค่ะตอนนี้เอ้ย โอ้ อ๋อตอนนี้ถึงตอนที่เราจะต้องไป หา เว้ย หาชิ้นส่วนซอมบี้เพื่อเอาไปให้เจ้าปีศาจหนวดยาวมันช่วยเปิดประตูมิติไง โอ้แล้วชิ้นส่วนซอมเอา ออกนอกกล้องออกนอกกล้องมาทางนี้ก่อนแล้วชิ้นส่วนซอมบี้เนี่ยทุกคนมันหากันไม่ได้ง่ายๆแน่เลยอ่ะ ว่าจะไปหาตรงไหนอ่ะ นี่แต่ก่อนอื่นนะก่อนที่เราจะไปหาชิ้นส่วนซอมบี้เราต้องทำตัวให้มันกลมกลืนเพื่อที่จะ เราต้องปลอมเป็นผี ตอนนี้เราเป็นคนแต่เมื่อกี้เนี่ยเหมือนผีมาแล้วตัวหนึ่งนะคะเนี่ยหน้าเป็นผีกระต่ายดูดเลือดด้วยเย้ยกระต่ายโหด ตอนนี้เราต้องปลอมตัวเป็นผีกันแล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปทำชิ้นส่วนซอมบี้ดีกว่าอู้ไหนๆมันหาไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราทำชิ้นส่วนซอมบี้กันเลยดีกว่าเนาะ เราต้องจำลองชิ้นส่วนซอมบี้กันแล้วล่ะทุกคนเอาโอเคเรามีโอ้มาอีกตัวแล้ว ฆาตกรหมีโหดกับกระต่ายจอมโหดเรามี prop อะไรบ้างอะที่จะปลอมตัวเป็นผีกันวันนี้ค่ะเอาอะไรมาบ้างนี่คืออะไร เลือดเลือด ไปเอาเลือดมาจากที่ไหนเนี่ยน้องภพนี่มันเลือดนี่
เลือดแวมไพร์
อุ้ยเลือดแวมไพร์เหรอทั้งกระปุกเลยเหรอ
เดี๋ยวชี้ให้ดูนะ
เว้ย เอาลองฉีดนี่เราจะตกแต่งนะคะลองฉีดใส่เสื้อนี่เราดูมันจะเป็นยังไง อุ้ยนี่มันเสื้ออะไรอะไปขุดมาจากหลุมไหนเนี่ย เอามาจากหลุมไหนเนี่ย โอ้ยอ๋อมันจะเหมือนเลือดกระจายเลยอะทุกคนเย้ย อุ้ยกระเด็นใส่กางเกงพี่กัดไปกินเลือดมาเหรอพี่กัดเมื่อคืนแอบไปป่าช้ามาหรือเปล่าเฮ้ยใช่ไหมอะเมื่อคืนแอบไปหลุมไหนมาเนี่ยไปขุดมาจากหลุมแน่ๆเลยอะ ระวังเจ้าของเขาตามมาเอานะ โอ้ยอย่าเจยเลย วายเลือดเลือดนี่เลือดจริงๆนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วหนึ่งตัวเอาละเราจะต้องปลอมเป็นผีกันทั้งแก๊งนะเพื่อที่จะดึงดูดชิ้นส่วนเจ้าซอมบี้
เอาละแม่
เราต้องได้ชิ้นส่วนซอมบี้
1 2 3
โอ้โหเพื่อเอาไปเป็นอาหารของเจ้าปีศาจหนวดยาวไงโอเคปลอมตัวกันก่อนเร็วเอาแล้วได้หนึ่งคนแล้วปลอมตัวเอามาจากหลุมไหนไม่รู้แม่ไม่เกี่ยวนะแม่ไม่เกี่ยวถ้ามีใครมาตามเอาแม่ไม่เกี่ยวนะ
อ๋อ ที่การขุดตรงนี้ ต้องเอาพื้นไปตรงนี้ต่อ
อ่ะ แล้วของพี่ธัญญาล่ะ ป๊าป๊าแค่หันหน้ามาก็เป็นผีแล้วเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว มา มา เดี๋ยววิ่งออกถนนเฮ้ยอันนี้เหมือนมากเลยอะโอ้แค่หันหน้ามาตาก็ถลนหน้าเบี้ยวปากเลย เนี่ยไออันนี้โอ้ไม่ต้องแต่งก็น่ากลัวเนาะธัญญาใช่ไหมลูกไม่ต้องแต่งก็น่ากลัวอยู่แล้วใช่ไหมลูกหนูว่า อ่ะแล้วของธัญญาละอันไหนแล้วของน้องภพล่ะอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้หล่อเกินไปอ่ะเดี๋ยวซอมบี้มันเดี๋ยวลองหาชิ้นส่วน
มันลองกวาดซอมบี้
เดี๋ยวลองหาชิ้นส่วน
มันลองกวาดซอมบี้
โอ้ยไอตัวนี้ก็ผีโกวาโกวาหนวดเฟิร์มด้วยอุ้ยผีโกวาหนวดเฟิร์มอ่ะ <laughs> เจอกับผีอะไรเนี่ยผีอะไรเนี่ยกระหัง ผีเสื้อขาด
ผีถือกระทะ
ผีถือกระทะกระทะไม่มีแล้ววันเนี้ยอ๋อนี่คืออะไร Murder ใช่ไหมฆาตกรสาวจอมโหดจอมโหดโอ้ย หน้ากลับด้าน อันนี้ผีคิงคองเหรอผีลิงเหรอ เว้ยผีมนุษย์ลิง โอ้นี่ไงนี่ไง Murder ฆาตกรสาว จอมโหดแล้วอุปกรณ์มาไหม
มันสนุก
มันต้องมีสปาร์ต้าดิโอ้ฆาตกรจอมโหดอ่ะอุ้ยนี่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยนี่ไปลากมากี่ศพแล้วคะเนี่ยเฮ้ยโหดมากโหดมาก โอเคนะตอนนี้เหลือน้องภพล่ะป๊าป๊าใส่ให้น้องภพบ้างสินี่ให้ตัวเองอย่างเดียวเลยเนี่ย อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ หมาป่าเหรอ ปีศาจหมาป่า เอาเร็วน้องภพอ่ะน้องภพต้องปลอมเป็นผีด้วย เฮ้ยน้องภพอ่ะ
หน้าหมีแบบ
เฮ้ย หมีเลือดเฮ้ยหมีเลือดหมีจอมโหดอ่ะเนี่ย
ไปทำเลย
ลองดูสิว่าใส่แล้วอ่ะมันจะกลมกลืนกับผีแค่ไหน เราจะหาชิ้นส่วนของซอมบี้ได้เยอะไหมวันเนี้ย ฮะ
ก็มันน่าเดิน
เอ้ ยเป็นซอมบี้ซอมบี้หมีโหด
ที่นอนหนูมั้ยเนี่ย ที่นอน
เสื้อนอนเสื้อนอนใช่ <laughs> เสื้อนอนของน้องภพ
ขึ้นนอน
แดงไปแล้ว
แดงเถือกทั้งตัวเลยทีนี้
มาแล้ว
เลือดเปื้อนหน้าด้วยนะคะโอ้
เลือดขึ้นหน้าแล้ว
ไปกินเลือดอะไรมาเฮ้ยอันนี้เหมือนละทีเนี้ยอุ้ยเหมือนแน่เหมือนแน่ปากฉีกด้วยโอ้ทีนี้เหมือนแน่นอนรับรองว่าเราต้องได้ชิ้นส่วนซอมบี้กันเยอะแน่นอนแล้วก็น่าจะพอกับไอปีศาจหนวดยาวนะโอเคโอเค เอาอีกแล้วโอ้ prop เราเยอะมาก มีปีศาจปิกาจูจอมโหดหนวดยาวเพื่อนๆปีศาจปิกาจู ซอมบี้วิ่งหนี เอาเร็วเราจะได้ชิ้นส่วนกันไหมเราวันเนี้ย เดี๋ยวนะแล้วเราจะไปหาชิ้นส่วนซอมบี้ประกอบกันเองยังไงได้อะ
ตรง
ไหนอะเนี่ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยว แม่เห็นอะไรแล้วสีสวยๆข้างบนรถอะ นั่นไงนั่นไง เฮ้ยนี่ไงเราใช้ไอ้ตัวนี้ได้ นั่นแหละนั่นแหละเพราะว่าไอ้ปีศาจหนวดยาวมันชอบกินแบบชิ้นส่วนซอมบี้แบบนี้แบบนี้เลยมาเดี๋ยวเราเอามาทำชิ้นส่วนซอมบี้กันวันนี้เลยโอ้ วิเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ารถเราก็บรรทุกชิ้นส่วนซอมบี้มาประกอบได้เหมือนกันนะโอ้เอาเลยเดี๋ยวเรามาประกอบกันแถวนี้แหละคนผ่านไปผ่านมาแถวนี้เขาจะคิดว่าเราออกมาจากหลุมไหนกันหรือเปล่าเนี่ย แต่ละหลุมนี่โหดๆทั้งนั้นเลยเอาละค่ะเบลเลอร์เลยรับรองว่าเจ้าปีศาจหนวดยาวต้องชอบใจแน่ๆแล้วก็เปิดประตูมิติให้เราโดยไวเลยไปดูสิ เราจะประกอบชิ้นส่วนซอมบี้กันนะเราต้องมีน้ำด้วยนะเพื่อที่จะประกอบชิ้นส่วนให้เป็นแบบว่า เป็นหัวซอมบี้เป็นแขนขา เป็นกะโหลกอะไรก็ได้นี่เราต้องมีน้ำโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มประกอบชิ้นส่วนซอมบี้กันแล้วอู้สีสวยรับรองว่าเจ้าปีศาจหนวดยาวต้องชอบแน่ๆเลย อุ้ยน้องภพทำได้แล้วหนึ่งตอนอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวรอนะว่าน้องภพจะทำเป็นอะไรพี่กัสทำเป็นโค้งๆไม่รู้เป็นกะโหลกหรือเปล่านะ อะไรอ่ะอันนี้ก้อนขี้ซอมบี้เหรอ
อันนี้เสร็จแล้ว
มีตั้งยอดด้วยนะเนี่ยคล้ายๆก้อนขี้เลย
เสร็จก่อนเสร็จก่อน
มันคืออะไรอ่ะ
จะเอาไปโยนน้ำเลย
จะไปโยนให้ปลาเหรอตรงนี้เดี๋ยวต้องให้เจ้าปีศาจหนวดยาวมันลูก ปีศาจหนวดยาวมันจะอยู่นู้นข้างหน้านู้นเลยแล้วพี่กัสกำลังทำอะไรน่ะ
ฟักทองเหมือนกัน
โอ้ผีฟักทอง อันนี้ล่ะ
เอาผี เอาผี
ผีฟักทอง
ผีแดงเอาผีสีส้มเอาผีสีฟ้า
จัดไป
ผีสีฟ้า
อันนี้คืออะไรอ่ะก้อนขี้ซอมบี้เหรอลูก
ผีสีฟ้า
ใช่ไหม มันเป็นชิ้นส่วนอะไรของซอมบี้ครับ
ก็คือผีสีฟ้า
ผีสีฟ้าโอ้มีหนวดสีฟ้าด้วยครับ
แล้วก็มีหนวดสีชมพู
<laughs>
นี่กระเป๋าฮาโลวีน
เอาครับเอาหลุดกระเป๋าหลุดแล้ว
ให้อาหารปลาแล้วหนูอยากไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ทำก่อนนะเราต้องเอาเจ้าพวกชิ้นส่วนซอมบี้เหล่านี้นะชิ้นส่วนผีเหล่านี้ไปให้เจ้าปีศาจหนวดยาวอ่ะพี่กัสยังไม่เคยเจอปีศาจหนวดยาวบอกเลยว่ามันโหดมากนะ โหดมากๆปากมันอย่างนี้เลยอ่ะ เตรียมรอกินซอมบี้อ่ะมันอย่างเงี้ยงับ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 นี้เลยอ่ะ
มากเลย
แทบจะกินหัวเราได้เลยอ่ะ ใหญ่มากอุ้ยอันนี้น่าจะเป็น
ผีสีแดง
อะไรอ่ะคล้ายๆตัวไอ้นั่นเลยอ่ะที่อยู่ในเกมอ่ะ Slender Man เหรอ
เอาไปขอไปก่อน
เราจะมีผีรุ่นใหม่ไปให้เจ้าปีศาจหนวดยาวมันกินไหม เช่น Skibidi Toilet
โอ้ย
โอ้ ผีรุ่นใหม่เจ้าปีศาจมันน่าจะชอบแน่ๆเลยนะ
น่าจะใช่นะ
น่าจะได้อ่ะ
ออกมารุ่นใหม่ล่าสุดเลยอ่ะ
เป็นฟักทองให้ไหมน่ะวันเนี้ย
นั่นน่ะสิ
คิมบีสิบ
อะไรนะ
ปีศาจผีแดง
บีคิมบี
ปีศาจผีแดง เจ้าปีศาจหนวดยาวมันต้องชอบกินแน่นอน
ใช่
จะได้เปิดประตูมิติให้เราไวๆ
ของหนูเสร็จแล้ว
อันเนี้ย นี่อะไรลูก
ปีศาจหนวดยาวเหมือนกัน
ปีศาจหนวดยาว โอ้
ปีศาจผีแดง
เฮ้ยอันนี้มันคืออะไรเนี่ยเพื่อนๆ
ใช่
มันคือ Skibidi Toilet
เฮ้ย เอานั่นไง มีผีรุ่นใหม่ให้เจ้าปีศาจหนวดยาวแล้ว เฮ้ย นี่มันอะไรอ่ะ
ผีนั่งขี้อยู่ผีนั่งขี้อยู่
โอ้ ผีนั่งขี้โอ้
Skibidi
ใหม่มากโอ้นี่ Skibidi Toilet โอ้
ซอมบี้นั่งขี้
Toilet
ยมาแล้วมาแล้ว
เด้ อ
นี่มันเหมือนเก้าอี้นั่งเลยนะ
ประมาณจับดีๆจับดี
ผีนั่งขี้นะครับ
ผี
โอ้โห
นั่งขี่
มีผีแปลกใหม่เยอะแยะเลยนะคะ
ผีไปใหม่
นี่ผีเหล็กดูด
ผีเล็กดูด <laughs> เอาระหว่างทำมีการแบบ จะไปลองให้ปลากินก่อนเอา มีไงปลาตรงเนี้ย เอาลองดิ มีปลาหรือ เฮ้ยมีจริงอ่ะ มีปลาจริงอ่ะ แต่เป็นปลาแบบปลาเสือตอเปล่าตรงนี้ก็มีปลาแต่ไม่มีปลาปีศาจหนวดยาว ไปทำกันต่อก่อน นะน้องพบไปทำกันต่อเดี๋ยวยังไม่ต้องให้ อันนี้เราไปให้ปีศาจหนวดยาว เพราะว่าไอ้ปลาเสือตอตรงเนี้ยมันเปิดประตูมิติให้เราไม่ได้ ต้องปีศาจหนวดยาวเท่านั้น ไอ้ตรงนี้เป็นการทดสอบนะ ว่าส่วนผสมซอมบี้ของเราชิ้นส่วนเนี่ยเจ้าพวก ปลาปีศาจมันจะกินหรือเปล่ามันกินเนาะแสดงว่าเจ้าปีศาจหนวดยาวต้องกินแน่ๆเลยเมื่อกี้เป็นการทดสอบเล็กๆน้อยๆเท่านั้น
ๆเมื่อกี้
นี่
อย่าห้ามทำตามนะ
อย่าห้ามทำตามนะ
เดี๋ยวมันไม่มา
ไอ้หรอก
<laughs> นี่
กินหรอก
เดี๋ยวเจ้าปีศาจจะอดกินนะปีศาจหนวดยาวอะนะเดี๋ยวเราจะทำให้มันอีกนะ โอ้โห
เสียงอะไรอ่ะ
เลี้ยงกบครับเลี้ยงกบครับ
กบครับ กบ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 ตดด้วย
Cameraman ด้วย
ทำเลยทำเลย
TV Man Speaker Man
เอาผีรุ่นใหม่ๆมานะเพราะว่ายิ่งอะไรออกใหม่มาเจ้าปีศาจหนวดยาวมันต้อง ชอบงาบแน่นอน
เหรอ
เฮ้ยอันนี้เหมือนมือเลยอะ ชิ้นส่วนมือหรือเปล่ามือซอมบี้เปล่าน้องภพระวังนะลูกไปอีกแล้วไปทดสอบอีกแล้ว เป็นไงลูก
มันเปื้อน
มันเปื้อนนะ
เฮ้ย
ปีศาจหัวส้ม
ปีศาจหัวส้มเจ้าจะต้องขิดแน่ๆโดนปีศาจหนวดยาวกินต่อ
ผีไอติม
ผีไอติม
ผีส่งนางแบดหรือเปล่า
ไอติมก็มีผี
ผีทรงอย่างเวท
ผีทรงอย่างแบดจัดมาลูกจัดมาจัดมาเลย
นี่ไงแล้วก็ไอ้พวกนี้เลย
ไหน ไอพวกนี้ทั้งหมดเลยมันคือผีอะไรลูก
เสร็จแล้ว
ทรงอย่างแบดเปล่า
เขาจะไปเรียกว่าผีส่งนางแบดเหรอครับ
เหรอ ใครจะไปรู้ จากไอติมกลายเป็นแว่นตาไปแล้วครับเพื่อน โอ้มันคล้ายๆก้อนขี้อันเนี้ย ก้อนขี้ซอมบี้นี่เองอ่ะ
ทำคนขี้
โอ้ก็หนูทำก้อนขี้เนาะ
ทำคน